เคยรู้สึกกันไหมครับว่าแผนชีวิตที่แบบวาดเอาไว้อย่างดีเลยนะ อยู่ๆมันก็พังลงมาต่อหน้าต่อตา ยิ่งในโลกยุคนี้ที่เส้นทางอาชีพมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ย พอเราเจอทางตันขึ้นมาเราจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ยังไง วันนี้ครับเราจะมาลองหาคำตอบเรื่องนี้กันผ่านแนวคิดที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเรื่องหนึ่งเลย โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ยังไงเนี่ย เราอาจจะต้องยอมรับความจริงกันก่อนสักข้อนะครับ ก็คือว่าไอ้ภาพของความสำเร็จในอาชีพที่เราเคยเชื่อกันมาเนี่ย เอาจริงๆตอนนี้มันเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องแล้วล่ะครับ คือถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมครับ เส้นทางอาชีพเนี่ยมันก็เหมือนกับการไต่บันไดเลยนะ คือเริ่มจากขั้นแรกสุด แล้วก็ค่อยๆไต่สูงขึ้นไปทีละขั้น ทีละขั้นอย่างมั่นคงเลย เป้าหมายก็ชัดเจนมากอยู่บนสุดนู่นเลย แต่พอมาเป็นทุกวันเนี้ยโอ้โห เส้นทางอาชีพมันซับซ้อนเหมือนสนามเด็กเล่นเลยครับ คือเราอาจจะปีนไปข้างหน้า อ้าว ถอยหลังซะงั้น หรืออาจจะเปลี่ยนไปเล่นเครื่องเล่นชิ้นอื่นเลยก็ได้ มันไม่มีอะไรมารับประกันเลยว่าจะต้องขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเสมอไป แล้วหลายครั้งมากๆเลยนะ เส้นทางมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับ แล้วนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญมากๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าขั้นบันไดที่เรากำลังเหยียบอยู่ อยู่ดีๆ เนี่ย มันเกิดหักลงมา หรือแผนชีวิตแผนอาชีพที่วางไว้เป๊ะๆ มันต้องหยุดชะงักกระทันหัน เราจะรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไง คำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ในแนวคิดที่ผมว่าทรงพลังมากๆ เรื่องหนึ่งเลยครับ สิ่งนั้นก็คือ career resilience หรือถ้าจะให้เรียกเป็นภาษาไทยเห็นภาพง่ายๆ ก็อาจจะพูดได้ว่าพลังใจในการล้มลุกทางอาชีพนั่นเองครับ คือคำว่า resilience เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันมาจากวิชาฟิสิกส์เลยนะ เขาใช้อธิบายคุณสมบัติของวัสดุบางอย่างที่แบบว่าพอโดนแรงกดทับหรือบิดงอแล้วเนี่ย มันสามารถคืนรูปกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ทีนี้พอเอาคำนี้มาใช้กับคนเราบ้าง มันเลยหมายถึงความสามารถในการปรับตัวเวลาเจอปัญหา การก้าวข้ามอุปสรรคในหน้าที่การงานไปให้ได้ คือพูดง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแกร่งแบบทนทานอย่างเดียว แต่ที่สำคัญกว่าคือ ความยืดหยุ่นครับ ความสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ไปต่อได้ แต่จุดที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ไอ้พลังใจที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การล้มแล้วลุกเพื่อกลับไปยืนที่จุดเดิมเป๊ะๆนะครับ แต่มันคือการที่เราหยิบเอาเศษซากของความล้มเหลว ชิ้นส่วนที่มันพังไปแล้วเนี่ยเอามาสร้างเป็นสะพาน เพื่อจะข้ามไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราลองมาดูเรื่องราวจากกรณีศึกษาจริง ๆ ของคนคนหนึ่งกันดีกว่าครับ คนที่ต้องเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งที่เรียกว่าใหญ่มากๆในชีวิตเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คุณวีเนี่ยเจอกับมรสุมชีวิตแบบถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กันเลย ทั้งภาวะหมดไฟจากการทำงานที่ทำมาตั้ง 16 ปีนะ และยังต้องมาสูญเสียคนรักไปอีก แถมยังมีปัญหาสุขภาพมารุมเร้าซ้ำเข้าไปอีก คือมันเป็นสถานการณ์ที่โอ้โหหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ และนี่คือคำพูดของคุณวีเองเลยนะครับ ที่มันสะท้อนความรู้สึกของเธอในตอนนั้นได้ดีมากๆ มันแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวด ความรู้สึกสิ้นหวัง ทุกอย่างที่เธอต้องแบกรับเอาไว้ แล้วคำถามคือ คนคนหนึ่งจะผ่านจุดที่มันมืดมิดขนาดนั้นมาได้ยังไง คำตอบมันน่าสนใจมากครับ มันไม่ได้อยู่ที่การหาทางออกนะ แต่อยู่ที่การออกแบบทางเดินใหม่เลย ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Life Design Counseling หรือการร่วมกันออกแบบชีวิตครับ หัวใจสำคัญของกระบวนการนี้เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่การแนะนำว่า เอ้า ไปสมัครงานที่นั่นสิ ที่นี่สิ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย แต่มันคือการทำงานร่วมกันครับ ระหว่างผู้ให้คำปรึกษากับคุณวี เพื่อเขียนเรื่องราวชีวิตบทใหม่ขึ้นมาด้วยกันเลย แล้วผู้ให้คำปรึกษาเขาใช้วิธีไหนล่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังคิดว่า อ๋อ ก็คงเป็นการให้คำแนะนำดีๆ ผมบอกเลยว่าอาจจะต้องประหลาดใจนะครับ เพราะว่าเครื่องมือหลักที่เขาใช้เนี่ย มันเป็นอย่างอื่นไปเลย คนละเรื่องเลยครับ ดูนี่สิครับ โอ้โห น่าทึ่งมาก คือกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการพูดคุยทั้งหมดเนี่ย คือการตั้งคำถามครับ ไม่ใช่การสอน ไม่ใช่การแนะนำ แต่เป็นการถามเพื่อให้คุณวีได้สำรวจ แล้วก็ค้นพบคำตอบจากข้างในตัวของเธอเอง ดังนั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญที่สุดมันคือการเสริมพลัง เพื่อให้คุณวีสามารถค้นพบเส้นทางของตัวเองได้ ไม่ใช่การไปชี้นิ้วบอกว่าเธอควรจะต้องทำอะไร แต่อาจจะมีคนสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าวิธีนี้มันได้ผลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่ารู้สึกไปเอง โชคดีมากครับ เพราะว่ามีนักวิจัยที่เขาติดตามการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของคุณวีอย่างเป็นระบบเลย คือนักวิจัยเขาไม่ได้มองแค่นะครับว่าเธอรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่า แต่เขามองหาสิ่งที่เรียกว่าช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง หรือ innovative moments ครับ มันก็คือเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญในบทสนทนา ที่มันเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า เฮ้ย เรื่องเล่าชีวิตของคุณวีกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยนะครับ มันมี 2 รูปแบบหลักๆ อย่างแรกเลยก็คือ การเริ่มถอยออกมามองปัญหาจากไกลๆ คือไม่ให้ปัญหามันมาครอบงำตัวตนของเรา ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือการเริ่มมองหา และก็เปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในอนาคต และนี่ครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลย ถ้าเราลองดูที่กราฟนะ จะเห็นว่าในช่วงแรก ๆ ที่เป็นแท่งสีเทาเนี่ย คุณวีจะเริ่มพูดถึงปัญหาในมุมมองที่แบบถอยห่างออกมา เหมือนมองมันจากข้างนอก แต่พอเข้าสู่ช่วงหลังๆครับ ที่เป็นแท่งสีดำโห เธอเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้ใหม่ ๆ อนาคตใหม่ ๆ มากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย นี่แหละครับคือภาพของการเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยจมอยู่กับปัญหา ไปสู่คนที่เป็นผู้สร้างสรรค์อนาคตของตัวเอง เรื่องราวของคุณวีเนี่ยนะครับ ผมว่ามันให้บทเรียนที่สำคัญมากๆกับเราทุกคนเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างพลังใจ และการสร้างเรื่องเล่าส่วนตัวของเราขึ้นมาใหม่ เรื่องนี้มันสอนเราว่าพลังใจที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การก้มหน้าทนให้พายุพัดผ่านไปเฉยๆ แต่มันคือการที่เรากล้าที่จะเก็บเอาชิ้นส่วนที่มันแตกหักไปแล้วเนี่ย เอามาสร้างตัวตนของเราขึ้นมาใหม่อีกครั้ง อย่างสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นบทบาทของคนรอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นนักบำบัด เพื่อน หรือครอบครัว จึงเปรียบเสมือนผู้ร่วมเขียนคนสำคัญเลยครับ คนที่คอยช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนประสบการณ์ที่อาจจะดูเลวร้าย ให้กลายเป็นแหล่งของความเข้มแข็ง และความหมายใหม่ๆในชีวิตได้ สุดท้ายนี้ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้นะครับว่า บางทีกุญแจที่สำคัญที่สุดของพลังใจ อาจจะไม่ใช่การรอคอยให้ใครมาช่วยเขียนบทต่อไปให้เรา แต่คือการที่เรานี่แหละที่ต้องหยิบปากกาขึ้นมา แล้วกลายเป็นผู้เขียนเรื่องราวชีวิตบทต่อไปของตัวเราเอง หรือเปล่าครับ